ก็สวัสดีเหมือนเดิมนะครับตอนเย็นวันที่ แปด พฤศจิกายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับหวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้นะครับ คงจะนอนแล้วนะครับที่เมืองไทยแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับผมยังมีสูตรเด็ดสองตัวนะครับมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะครับให้ท่านผู้ชมนั้นได้ตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับทางช่องนะครับจะเป็นตัวกลางนะครับในการนำตัวเลขเหล่านี้นะครับมาให้ท่านผู้ชมนะดูนะครับขอย้ำไว้ก่อนอีกครั้งหนึ่งครับทางช่องนะครับไม่ได้การันตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าทางช่องนะครับผมเองนะครับเป็นคนที่ชอบเสี่ยงดวงนะครับก็เลยนำประสบการณ์ส่วนตัวนะครับมาแชร์ให้กับท่านผู้ชมได้เป็นตัวเลือกนะครับส่วนท่านผู้ชมนะครับจะชอบตัวเลขไหนกลุ่มไหนวิธีไหนสูตรไหนแนวทางไหนนะครับก็ตัดสินใจได้เลยนะครับแต่ว่านะครับท้ายๆนะครับใกล้ๆจะถึงวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมจะมาสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นการรวบยอดทางช่องแนะนำนะครับดูกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับเป็นสูตรการหาตัวเลขสองตัวนะครับทั้งเลขสองตัวบนของรางวัลที่หนึ่งแล้วก็เลขสองตัวล่างนะครับสูตรนี้ก็ง่ายๆเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมนะครับ เป็นสูตรเก่าแก่ดั้งเดิมนะครับที่ผมใช้มานานเหมือนกันนะครับเอาละครับเราจะมาเริ่มการทดสอบกันเลยนะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ไปเริ่มกันเลยนะครับจากงวดประจำวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกสามสองศูนย์แปดหนึ่งสองนะครับเราจะใช้หลักร้อยกับหลักหน่วยมาคูณกันนะครับท่านผู้ชมนะครับคำตอบที่ได้นะครับนั่นก็คือเลขหนึ่งหกนะครับเลขหกนะครับที่เป็นหลักหน่วยนะครับเราจะมาเบิ้ลตัวมันเองออกไปอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ นำเลขหกหลักหน่วยนะครับมานับถอยหลังเราจะได้เลขห้านะครับส่วนการจับคู่นะครับก็ง่ายๆเหมือนเดิมนะครับเราจะใช้หลักหน่วยนะครับ ที่เป็นคำตอบของแปดคูณสองนะครับนั่นคือเลขหกนะครับมาจับคู่กับตัวมันเองนะครับนั่นก็คือเลขหกนะครับแล้วก็นำเลขแปดนะครับที่เป็นหลักร้อยนะครับมาจับคู่กับตัวเลขที่หลักหน่วยนั้นมานับถอยหลังนั่นก็คือห้านะครับคำตอบที่ได้นะครับนั่นก็คือเลขหกหก แล้วก็เลขแปดห้านะครับตามลูกศรสีแดงนะครับที่ผมได้โยงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ แล้วก็ผลการออกสลากกินแบ่งงวดต่อไปนะครับของงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกเจ็ดสองเจ็ดสองศูนย์สองนะครับเลขล่างสองตัวนะครับหกหกนะครับเราจะได้เลขหกหกเหมือนเดิมนะครับที่เราจัดชุดเอาไว้นะครับมาตรงกับเลขท้ายสองตัวล่างนะครับ มาดูการเปรียบเทียบในงวดถัดไปแล้วครับของงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเราจะได้เลขสองคูณกับสองนะครับจะเท่ากับสี่นะครับแล้วก็จะเบิ้ลตัวมันเองออกไปอีกหนึ่งตัวนะครับแล้วก็นำเลขสี่มานับถอยหลังอีกหนึ่งตำแหน่งก็คือเลขสามนะครับคำตอบที่ได้ก็คือเลขสี่สี่กับสองสามนะครับ แล้วก็มาดูผลการออกสลากกินแบ่งงวดต่อไปนะครับนั่นก็คืองวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกเก้าสามหนึ่งสี่สี่หกนะครับเลขล่างสองตัวนั่นก็คือเลขสี่สี่นะครับแล้วก็ในจุดนี้นะครับเราจะได้เลขสี่สี่นะครับที่เราจัดชุดเอาไว้มาตรงกับเลขสองตัวท้ายล่างนะครับ ไปดูกันเปรียบเทียบในงวดถัดไปเลยครับของงวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเราจะได้เลข สี่ กับเลข หก นะครับหกมาคูณสี่นะครับเท่ากับยี่สิบสี่นะครับแล้วก็เลขสี่หลักหน่วยก็เบิ้ลตัวมันเองออกไปนะครับอีกหนึ่งตัวแล้วก็เลขสี่มานับถอยหลังอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับก็จะได้เลขสามนะครับ คำตอบที่ได้นะครับนั่นก็คือเลขสี่สี่และเลขหกสามนะครับ แล้วก็ผลการออกสลากกินแบ่งงวดต่อไปนะครับของงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก สี่เจ็ดสามเก้าห้าหนึ่งนะครับเลขล่างสองตัวนะครับหกสามนะครับเราได้เลขหกสามนะครับที่เราจัดชุดเอาไว้มาตรงกับตัวเลขสองตัวท้ายล่างนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาหาตัวเลขในงวดปัจจุบันกันนะครับเพื่อจะนำตัวเลขไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดนี้นะครับเราจะได้เลขเก้าเลขหนึ่งนะครับหนึ่งคูณเก้าก็เท่ากับเก้านะครับเก้ามาเบิ้ลตัวมันเองออกไปนะครับหนึ่งตัวนะครับแล้วก็เลขเก้านะครับมานับถอยหลังนั่นก็คือเลขแปดนะครับ แล้วก็ตัวเลขที่แนะนำในคลิปนี้นะครับตัวเลขสองตัวนะครับนั่นก็คือเลขเก้าเก้ากับเลขหนึ่งแปดนะครับท่านผู้ชมนะครับฝากไว้พิจารณาอีกตัวเลขหนึ่งนะครับ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะครับที่เสียสละเวลาเข้ามาดูนะครับ ขอให้มีโชคลาภกันอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ